เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพิศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมืองรวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชนมาเจอกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆเวลามงคล เก้านาฬิกาแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตนำเสนอเติมเต็มสาระน่ารู้นะคะ เราไปหยิบยกบทความทางวิชาการนะคะ เป็นวารสารที่ผลิตโดยสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ชื่อวารสารว่าจุลนิตินะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมคุณฟังก็สามารถไปดาวน์โหลดอ่านกันได้นะคะ ทางเว็บไซต์ของทางสมาชิกวุฒิสภานะคะ วันนี้เรานำเสนอในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ เป็นกรณีศึกษานะคะ คุณผู้ชม กรณีศึกษาเรื่อง การนับอายุของสมาชิกวุฒิสภาในวาระเริ่มแรกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ คุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณผู้เขียนนะคะ คุณ โรจน์วิทย์เทียมศักดิ์เป็นนิติกรสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานำเสนอบทความทางวิชาการเรื่องการนับระยะเวลาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แล้วก็การนับอายุของวุฒิสภาและวาระ การดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภานะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะคะ เพราะอย่างที่ทราบกันดีเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครบรอบวาระครบ ห้า ปีนะคะ ของการดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นก็สามารถดำรงตำแหน่งไปจนกว่าจะมีสวชุดใหม่นั่นเองนะคะ ก็ยังมีอำนาจแล้วก็หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญอยู่นะคะ คุณผู้ชม อ่ะ ทีนี้นะคะมาดูกันนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ การนับอายุของวุฒิสภาในวาระเริ่มแรกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจากหลักกฎหมายเรื่องการนับระยะเวลาตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทับหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อันเป็นบทบัญญัติที่วางหลักทั่วไป แล้วก็กำหนดขอบเขตการบังคับบทการใช้บังคับบทบัญญัติเรื่องการนับระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นการนับระยะเวลาในกิจการที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆ หรือไม่ก็ตาม สามารถยกตัวอย่างเช่นการนับอายุของวุฒิสภานะคะ ซึ่งผู้เขียนบทความก็มีความเห็นในทางวิชาการว่าสมควรเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว กล่าวก็คือตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ บัญญัติให้อายุของวุฒิสภาในวาระแรกมีกำหนด ห้า ปีนับแต่วันที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งหรือในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสาม วรรคสอง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเป็นบทบัญญัติอันเกี่ยวเนื่องกับการนับเวลาเริ่มต้นได้บัญญัติห้ามมิให้นับวันแรกแห่งระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วยกันในการนับเวลาเริ่มต้นจึงต้องถือวันรุ่งขึ้นเป็นวันแรกของการนับระยะเวลาดังนั้นอายุของวุฒิสภาในวาระเริ่มแรกตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงต้องเริ่มนับวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันแรกของการนับเวลาเริ่มต้นของอายุวุฒิสภาสำหรับประเด็นวันสิ้นสุด ของวุฒิสภานั้นเมื่อคำนวณอายุของวุฒิสภาในวาระเริ่มแรกตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งเริ่มต้นนับระยะเวลาในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังที่กล่าวมานะคะจนกระทั่งอายุของวุฒิสภามีกำหนดครบ ห้า ปีตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับห้า วรรคสอง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บัญญัติให้ระยะเวลาย่อมสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งสัปดาห์เดือนหรือปีสุดท้ายอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นดังนั้นอายุของวุฒิสภาจึงสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งสัปดาห์เดือนหรือปีสุดท้ายอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทั้งนี้ก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะว่าแม้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นวันสุดท้ายของระยะเวลาจะตรงกับวันเสาร์ที่เป็นวันหยุด ทำการก็ตามกรณีก็ไม่ต้องนับวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันเป็นวันเริ่มทำการใหม่ต่อจากวันหยุดทำการนั้นเป็นวันที่อายุของวุฒิสภาสิ้นสุดตามบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทับแปด เพราะการนับอายุของวุฒิสภาตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นกรณีการนับระยะเวลาเพื่อความประสงค์ในการติดต่อประสานงานหรือใช้สิทธิหรือดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดต่อหน่วยงานของรัฐหรือคู่สัญญาอันต้องขยายระยะเวลานะคะเพื่อป้องกันความเสียหายจากการที่มีกำหนดระยะเวลาวันสุดท้ายตรงกับวันหยุดทำการแต่ประการใดนอกจากนี้จากการศึกษาประเด็นการนับระยะเวลาที่เกี่ยวข้องกับวงงานนิติบัญญัติก็พบว่า ได้เคยปรากฏตัวอย่างการอ้างถึงวันครบกำหนดวาระของการดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีวันครบกำหนดวาระของการดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาชุดแรกตามบทเฉพาะกาลมาตรา สามร้อยสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประกอบกับหมายเหตุท้ายพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ระบุเหตุผลในการประกาศใช้ พระราชกฤษฎีกาขออภัยค่ะในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ว่าเนื่องจากวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาจะครบกำหนด สี่ ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บทเฉพาะกาลมาตรา สามร้อยสิบห้า วรรค ห้า วงเล็บหนึ่ง บัญญัติไว้ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกวุฒิสภานั้นสิ้นสุดลงเมื่อครบ สี่ ปีนับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏว่าได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาชุดดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นที่น่าสังเกตว่าความตอนหนึ่งของหมายเหตุท้ายพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ระบุถึงวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาว่าจะครบกำหนด สี่ ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พิจารณาแล้วเห็นว่ามาจากการใช้วิธีนับเวลาเริ่มต้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสาม วรรคสอง ซึ่งกำหนดไม่ให้นับวันแรกรวมเข้าด้วยจึงถือวันรุ่งขึ้น คือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นวันแรกของการนับระยะเวลาตามบทบัญญัติดังกล่าวแล้วก็การนับระยะเวลาสิ้นสุดตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับห้า วรรคสอง ซึ่งกำหนดให้ระยะเวลาย่อมสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งปีสุดท้ายอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามหมายเหตุท้ายพระราชกฤษฎีกาที่กล่าวไปแล้วข้างต้นสอง กรณีวันครบกำหนดวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องกำหนดวันสรรหาสมาชิกวุฒิสภาลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ระบุถึง <coughs> วาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาในวาระแรกครบกำหนด สาม ปีในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บัญญัติไว้ว่าสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหามีวาระ สาม ปีนับแต่วันเริ่มต้นสมาชิกภาพอย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง บัญญัติให้สมาชิกภาพของสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาเริ่มตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการสรรหาไม่ได้ใช้คำว่านับแต่ กรณีนี้จึงต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่เริ่มต้นนับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสาม วรรคสอง ซึ่งกำหนดไม่ให้นับวันแรกรวมเข้าด้วยเพราะต้องถือว่าเป็นกรณีเข้าข้อยกเว้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับหนึ่ง กล่าวก็คือเป็นกรณีที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นดังนั้นจึงต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นวันแรกของการนับระยะเวลาและนับระยะเวลาสิ้นสุดตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับห้า วรรคสอง ซึ่งกำหนดให้ระยะเวลาย่อมสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งปีสุดท้ายอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นจากเหตุผลดังกล่าววาระของการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาในวาระแรกจึงครบกำหนด สาม ปีในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ สอดคล้องกันกับประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องกำหนดวันสรรหาสมาชิกวุฒิสภาที่ระบุถึงวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาในวาระแรกดังกล่าวว่าจะครบกำหนดสามปีในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อันหนึ่งสำหรับ ผู้ฟังนะคะที่มีความสนใจเกี่ยวกับการนับระยะเวลาตามกฎหมายในภาพรวมและตัวอย่างของการนับระยะเวลาตามกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับต่างๆสามารถติดตามบทความทางวิชาการเรื่องวิถีแห่งการนับระยะเวลาทั้งปวงในระบบกฎหมายไทยนะคะของนายกรกาญจนภัทรเป็นนิติกรชำนาญการพิเศษนักกฎหมายนิติบัญญัติชั้นสองสำนักกรรมาธิการสามสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ ทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาของเรานะคะนำมาเสนอก่อนหน้านี้นำมาเสนอในช่วงนี้ด้วยนะคะการนับระยะเวลาจริงๆแล้วถ้าย้อนไปดูนะคะเวลานั้นถือว่าเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่งมีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญต่อทุกคนนะคะอีกทั้งยังมีลักษณะพิเศษกล่าวคือมีความแน่นอนมีความเที่ยงแท้ในตัวเองและหาแปรเปลี่ยนตามการกระทำหรือว่าตามความประสงค์ของมนุษย์ไม่เนื่องจากตกอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติที่แปรเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขแห่งเวลาด้วยลักษณะพิเศษดังกล่าวเวลาจึงมีความสำคัญต่อการนับระยะเวลาตามกฎหมายอย่างยิ่งเนื่องจากว่าการดำเนินการดำเนินกิจการใดๆก็ตามมักมีเรื่องการนับระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอๆนะคะ การกำหนดวิธีการนับระยะเวลามักมีความเห็นที่แตกต่างกันนำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือว่าเข้าใจไม่ตรงกันอันอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำนิติกรรมสัญญานะคะหรือว่าการทำข้อตกลงหรือการดำเนินกิจการอย่างหนึ่งอย่างใดเช่นการคำนวณระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดเพื่อกำหนดให้บุคคลต้องกระทำหรือดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดจึงถือว่าเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะมีการศึกษาแล้วก็สร้างความเข้าใจในเรื่องดังกล่าวจึงจำเป็นต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ในกฎหมายเพื่อให้บุคคลนั้นได้รับทราบโดยทั่วกันดังจะเห็นได้จากบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับหนึ่งหลักทั่วไปลักษณะห้าระยะเวลาตั้งแต่มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับหนึ่งนะคะถึงมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับแปดความหมายและความสำคัญของคำว่าระยะเวลาในทางวิชาการด้านกฎหมาย คำว่าระยะเวลานั้นราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายว่าเป็นภาษาอังกฤษตรงกับคำว่า period of time โดยศาสตราจารย์ดรกำชัยจงจักรพันธ์เป็นกรรมการกฤษฎีกาและอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อธิบาย คำว่าระยะเวลาหมายถึงระยะของเวลาหรือช่วงความยาวของเวลา period of time นะคะโดยอาจจะกำหนดเป็นชั่วโมงวันสัปดาห์เดือนหรือปีก็ได้เช่นนายกเช่ารถจักรยานหนึ่งชั่วโมงหรือนายขอเช่ารถจักรยานยนต์หนึ่งวันนะคะหรือนายคอเช่ารถยนต์หนึ่งสัปดาห์หรือนายงอเช่าโรงแรมหนึ่งเดือนหรือนายจอเช่าบ้านหนึ่งปีจากตัวอย่างข้างต้นนะคะจะเห็นได้ว่าการกำหนดระยะเวลาดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะต่อการกำหนดเงื่อนไขในการดำเนินกิจการอย่างหนึ่งอย่างใดซึ่งผู้ที่มีนิติสัมพันธ์นะคะหรือมีความเกี่ยวข้องก็จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนั้น นอกจากนี้นะคะประเด็นการนับระยะเวลาตามกฎหมายยังมีความสัมพันธ์กับขอบเขตการใช้บังคับของกฎหมายด้วยนะคะโดยเป็นความสัมพันธ์ภายใต้ขอบเขตในแง่เวลาหมายความว่ากฎหมายจะใช้บังคับเมื่อใดในกรณีของกฎหมายลายลักษณ์อักษรก็จะต้องมีการประกาศตามวิธีการในกฎหมายเช่นการกำหนดวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลใช้บังคับซึ่งสามารถกำหนดวันที่ใช้บังคับได้ตามความรีบด่วนไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้มี ผลใช้บังคับได้ทันทีหรือถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรือกำหนดวันที่แน่นอนให้บังคับใช้ในอนาคตหรือกำหนดให้ใช้เมื่อล่วงพ้นระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งหลักการการนับระยะเวลาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพื่อให้เห็นภาพในเรื่องนี้อย่างชัดเจนขึ้นนะคะ นำเสนอประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการนับระยะเวลาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามลำดับนะคะหนึ่งก็คือการกำหนดหลักการในการนับระยะเวลาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับหนึ่ง เป็นบทบัญญัติที่วางหลักกฎหมายเกี่ยวกับการนับระยะเวลาทั้งปวงไว้เป็นการทั่วไปจึงสามารถนำบทบัญญัติเกี่ยวกับการนับระยะเวลาดังกล่าวมาใช้บังคับในกิจการต่างๆไม่ว่าจะกิจการนั้น จะเกี่ยวกับนิติกรรมหรือจะเกี่ยวกับกฎหมายหรือไม่ก็อยู่ในบังคับของบทบัญญัติดังกล่าวทั้งนี้มีข้อพิจารณาว่าหลักทั่วไปในบทบัญญัติดังกล่าวย่อมไม่ใช้บังคับหากเป็นกรณีตามข้อยกเว้นได้แก่การกำหนดระยะเวลาเป็นอย่างอื่นโดยกฎหมายการกำหนดนับระยะเวลาเป็นอย่างอื่นโดยคำสั่งศาลการกำหนดนับระยะเวลาเป็นอย่างอื่นโดยระเบียบข้อบังคับหรือว่าการกำหนดนับระยะเวลาเป็นอย่างอื่นโดยนิติกรรมนะคะสองก็คือการคำนวณระยะเวลานะคะการคำนวณระยะเวลานั้นให้คำนวณเป็นวันค่ะหมายถึงในกรณีที่ระยะเวลากำหนดเป็นวันหรือว่ามากกว่าวันขึ้นไปเช่นระยะเวลาที่กำหนดเป็นสัปดาห์เดือนหรือปีเมื่อจะคำนวณระยะเวลาก็ให้นับแต่ละวันนะคะเป็นหนึ่งวันเต็มนะคะโดยไม่ต้องคำนึงถึงเศษของวันแต่อย่างใดนอกจากนี้ในกรณีที่ระยะเวลากำหนดให้เป็นหน่วยเวลาที่สั้นกว่าวันนะคะเช่นระยะเวลาที่กำหนดเป็นวินาทีนาทีหรือชั่วโมงนะคะเมื่อจะคำนวณระยะเวลาก็ให้คำนวณตามหน่วยเวลาที่กำหนดนั้นโดยนำเศษมาคำนวณด้วยก็เป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสอง ค่ะส่วนการคำนวณระยะเวลาเป็นสัปดาห์เดือนหรือว่าปีให้คำนวณตามปีปฏิทินตามบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับห้า ซึ่งปีปฏิทินก็หมายถึงระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะโดยในหนึ่งปีปฏิทินนั้นจะมีทั้งสิ้นสิบสองเดือนค่ะแล้วก็ในแต่ละเดือนก็จะมีจำนวนไม่เท่ากันจำนวนวันไม่เท่ากันนะคะเช่นในหนึ่งเดือนอาจจะมีจำนวนวันทั้งสิ้นยี่สิบแปดวันหรือยี่สิบเก้าวันหรือสามสิบวันหรือสามสิบเอ็ดวันก็ได้โดยพิจารณาตามข้อเท็จจริงแห่งปีปฏิทินนั้นนอกจากนี้บทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับหก ยังได้บัญญัติเกี่ยวกับการนับระยะเวลากรณีกำหนดเป็นเดือนและวันนะคะหรือกำหนดเป็นเดือนแต่ละส่วนของเดือนให้คำนวณระยะเวลาเป็นวันจนครบหนึ่งเดือนเสียก่อนนะคะแล้วก็จึงคำนวณระยะเวลาที่เหลือเป็นวันรวมเข้าด้วยกันส่วนกรณีการนับระยะเวลากรณีกำหนดเป็นส่วนของปีนั้นให้คำนวณระยะเวลาในส่วนของปีเป็นเดือนเสียก่อนนะคะหากมีส่วนของเดือนให้นับส่วนของเดือนเป็นวันค่ะทางนี้ทั้งสองกรณีให้ถือว่าหนึ่งเดือนนั้นมีสามสิบวันนั่นเองนะคะ การนับระยะเวลาเริ่มต้นล่ะค่ะตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสาม บัญญัติเกี่ยวกับกรณีที่มีการกำหนดระยะเวลาเป็นหน่วยที่สั้นกว่าวันหรือการกำหนดระยะเวลาเป็นหน่วยชั่วโมงกฎหมายกำหนดให้คำนวณตามหน่วยที่กำหนดอันเป็นข้อเท็จจริงนะคะโดยห้ามไม่ให้นำวิธีการปัดเศษชั่วโมงที่เกินกำหนดระยะเวลาทิ้งหรือนับเศษของชั่วโมงที่เกินกำหนดระยะเวลานั้นเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะมาใช้กับบทบัญญัติดังกล่าวเว้นแต่จะตกลงกันกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นส่วนกรณีที่มีการกำหนดระยะเวลาเป็นวันสัปดาห์เดือนหรือปีกำหนดห้ามไม่ให้ <coughs> นับวันแรกแห่งระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วยกันเพื่อเป็นการยุติปัญหาการคำนวณระยะเวลาเนื่องจากวันแรก ของการนับเวลาเริ่มต้นอาจเกิดขึ้นได้ในเวลาใดก็ได้ซึ่งหากกำหนดให้นับวันแรกแห่งระยะเวลาเป็นวันเริ่มต้นก็อาจจะมีผลกระทบต่อการนับวันสุดท้ายแห่งระยะเวลานั้นดังนั้นจึงต้องนับวันถัดไปหรือวันรุ่งขึ้นเป็นวันแรกนะคะเป็นวันแรกแห่งระยะเวลาเป็นวันเริ่มต้นทั้งนี้เว้นแต่จะเริ่มการในวันนั้นเองตั้งแต่เวลาที่ได้ถือว่าเป็นเวลาเริ่มต้นทำการทำงานตามประเพณีนะคะ ทีนี้อันหนึ่งค่ะบทบัญญัตินะคะในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสี่ บัญญัติความหมายของวันตามกฎหมายนะคะซึ่งวันหมายถึงเวลาทำการตามที่ได้กำหนดขึ้นโดยกฎหมายคำสั่งศาลหรือระเบียบข้อบังคับหรือเวลาทำการตามปกติของกิจการนั้นแล้วแต่กรณีสี่วันสิ้นสุดแห่งระยะเวลาและการขยายระยะเวลานะคะกรณีที่มีการกำหนดระยะเวลาเป็นสัปดาห์เดือนหรือปีนั้นตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับห้า วรรคหนึ่งบัญญัติให้คำนวณระยะเวลาตามปีปฏิทินตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะแต่ในกรณีที่ไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาให้เริ่มนับตั้งแต่วันต้นแห่งสัปดาห์วันต้นแห่งเดือนหรือปีมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับห้า วรรคสองบัญญัติให้ระยะเวลาย่อมสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งสัปดาห์เดือนหรือปีสุดท้ายอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นแล้วก็ถ้าในระยะเวลานับเป็นเดือนหรือปีนั้นไม่มีวันตรงกันในเดือนสุดท้ายก็ให้ถือเอาวันสุดท้ายแห่งเดือนนั้นเป็นวันสิ้นสุดระยะเวลาสามารถยกตัวอย่างเช่นนายกทำสัญญาเช่าเช่าอาคารชุดของนายขอจำนวนหนึ่งห้องในวันที่แปด ในวันอังคารที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีกำหนดระยะเวลาเช่า <coughs> หนึ่งสัปดาห์นะคะ ระยะเวลาเริ่มต้นนะคะจึงเริ่มนับในวันถัดไปหรือวันรุ่งขึ้นนะคะก็คือวันพุธที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสาม วรรคสอง จากข้อเท็จจริงพบว่าสัญญาเช่าอาคารชุดดังกล่าวนะคะไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาให้เริ่มนับตั้งแต่วันต้นแห่งสัปดาห์ดังนั้นระยะเวลาย่อมสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งสัปดาห์เมื่อวันสุดท้ายแห่งสัปดาห์อันเป็นการที่วันตรงกับวันเริ่มระยะเวลาก็คือวันพุธที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกดังนั้นระยะเวลาจึงสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าวันสุดท้ายแห่งสัปดาห์อันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานะคะก็คือวันอังคารที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตามบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้า ก้าสิบสามทับห้า วรรคสอง กรณีการกำหนดระยะเวลาวันสุดท้ายตรงกับวันหยุดเป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับแปด ซึ่งก็เป็นวันหยุดทำการตามประกาศเป็นทางการหรือตามประเพณีบทบัญญัติดังกล่าวก็มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันความเสียหายจากการที่มีการกำหนดระยะเวลาวันสุดท้ายที่ตรงกับวันหยุดนะคะ <coughs> นี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของการขยายระยะเวลาให้แก่บุคคลในการใช้สิทธิ์หรือปฏิบัติหน้าที่โดยบัญญัติให้นับวันที่เริ่มทำการใหม่ต่อจากวันที่หยุดทำการนั้นเป็นวันสุดท้ายของระยะเวลาซึ่งกิจการที่ได้ประโยชน์จากการที่ระยะเวลาขยายออกไปสิ้นสุดในวันเริ่มทำการใหม่อาจเกี่ยวกับนิติกรรมหรือไม่ก็ได้ทั้งนี้ก็มีข้อสังเกตว่าวันหยุดราชการอาจไม่ใช่วันหยุดทำการตามประเพณีของเอกชนเสมอไปดังนั้นหากมีความประสงค์จะติดต่อประสานงานกับทางการจึงต้องถือวันหยุดราชการหากมีความประสงค์จะติดต่อประสานงานกับเอกชนก็ต้องถือวันหยุดทำการตามประเพณีของเอกชนนั้นและหากมีความประสงค์จะติดต่อประสานงานระหว่างเอกชนย่อมไม่มีวันหยุดทำการตามประเพณีซึ่งอยู่นอกเหนือบังคับแห่งบทบัญญัติตามมาตราดังกล่าวทั้งนี้วันหยุดทำการตามประกาศเป็นทางการหรือตามประเพณีอาจหยุดวันเดียวหรือหลายวันติดต่อกันก็ได้ซึ่งส่งผลให้ระยะเวลาที่จะใช้สิทธิหรือปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับราชการย่อมขยายออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนกรณีที่มีการขยายระยะเวลาออกไปโดยไม่ได้มีการกำหนดวันเริ่มต้นแห่งระยะเวลาที่ขยายออกไปก็เป็นไปตามบทบัญญัติ ในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับเจ็ด ซึ่งบัญญัติให้นับจากต่อจากวันสุดท้ายของระยะเวลาเดิมนะคะเป็นวันเริ่มต้นโดยจะไม่นำหลักทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสาม วรรคสองมาใช้บังคับกล่าวคือไม่ใช่กรณีที่ห้ามไม่ให้นับวันแรกแห่งระยะเวลารวมเข้าด้วยกันดังนั้นบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับเจ็ด จึงต้องนับระยะเวลาที่ขยายออกไปต่อจากวันสุดท้ายแม้ว่าวันที่เริ่มนับวันแรกนั้นจะตรงกับวันหยุดทำการตามประกาศเป็นทางการหรือตามประเพณีก็ตามทั้งนี้หากไม่ได้ตกลงกันเป็นอย่างอื่นซึ่งหมายความว่าการเริ่มนับวันแรกของการขยายระยะเวลาอาจจะเกิดจากการตกลงกันได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองรายการทันข่าววุฒิสภาของเราต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการมาจนถึงช่วงท้ายค่ะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆความเห็นนะคะที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์วันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย